สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางเนาะ แนวทางนะคะ ตำนอยนะคะ ฮานอยของเรานะคะ งวดประจำวันที่ 10 นะคะ กันยายน 2568 นะคะ ทุกคนมาดูคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอนะคะ เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับแนวทางฮานอยนะคะ โอ้ รู้สึกว่าจะปังปุริเย่กันไปเลยนะคะ ฮานอยเนาะทุกคนนะคะ ดีใจด้วยเด้อกับ FC นะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังนะคะ ช่องของเรานะคะ ฮานอยนะคะ จะมีสูตรแอด มีสูตรหลานนะคะ ชอบสูตรแอดจัดสูตรแอดนะคะ ชอบสูตรหลานจัดสูตรหลานนะคะ เอาไปพินิจ เอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูเด้อจ้ะ มาดูกันเลยนะคะ แนวทางนะคะ แนวทางฮานอยรวมนะคะ ฮานอยรวมทุกคน ดูเป็นแนวทางกันไปเด้อ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตาม เราจะมีตัวเจาะตัวเน้นให้นะคะ เม็ดดงเม็ดเดียว ห้วย เม็ดเดียวแอดคือบ่แตกโดนเลยจ้ะ เม็ดเดียวเงียบกริบเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ห้วย ดวงไปใส่หมดเนาะ เนาะจ้ะเนาะ ส่วนมากจะได้เป็นตัวเน้นกันนะคะ ก็ดีใจด้วยเนาะ มาดูกันนะคะ เราก็แตกฉ่ำๆกันไปนะคะ โอ้ ตารางวันนี้ตารางแตกเยอะนะคะ ห้วย ตารางแตกเกือบทุกหน่วยเลยนะคะ ทุกคนนะคะ 539 ป๊าด ตารางแตกแปดหน่วยเลยนะคะ เอ้ย เจ็ดหน่วยเลยนะคะนี่ 005 นะคะ ก็แตกกาชาด 019 นี่นะคะ สามัคคีนะคะ สามัคคีนะคะ 539 นะคะ 539 นี่ก็แตกได้นี่ 539 ก็แตกนี่ พัฒนานะคะ 593 นี่เนาะ 469 นะคะ นอยกิจ 364 นะคะ ตารางแตกพิเศษนะคะ 460 ตารางแตกปกติ 551 ป๊าด ตารางนะคะ ตารางแตกเจ็ดหน่วยนะคะ ทุกคน สามตัว ป๊าด สุดยอดเลย ผู้ใดไปตัววินนะคะ ปังเลยค่ะ รวยเลยนะคะ มาดูกันนะคะ แนวทางนะคะ แอดเจาะเข้านะคะ 46 นะคะ 46 นอยพิเศษนะคะ เราจับไม่ได้เนาะ 364 นะคะ 4651 VIP นะคะ 50 นะคะ เด้งเลยนะคะ กาชาดนะคะ กอดข้อกันเด้งเลย 35 นี่พิเศษนะคะ 3553 พิเศษ 06 09 นะคะ ก็ปกตินะคะ เอ้า เม็ดเดียวคือบ่ได้วะเดี๋ยวนี้ เม็ดเดียวไม่ค่อยได้เลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ เม็ดเดียวเคียวทั้งวันนะคะ สูตรเม็ดเดียวเคียวทั้งวันนะคะ นี่เจ้าแม่นะคะ เจ้าแม่จึ้งมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะ เจ้าแม่จึ้งมากเลยเนาะ เจ้าแม่นะคะ ให้แต่แนวทางบนมานะคะ รอแนวทางอันลาวพัฒนาเนี่ย เจ้าแม่อยู่นะคะ เก่งก่อนว่าซั่นเจ้าแม่ว่า อ่ะ ว่ากันไปนะคะ ทุกคน มาตัวใดก็มาโลด เอ้ย แต่นางทำบนให้แอดแล้วนะคะ เดี๋ยวอัดคลิปให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ ทุกคนเนาะ มาดูกันเลยนะคะ ฮานอยรวมงวดประจำวันที่ 10 นะคะ กันยายน 2568 นะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 012 นะคะ 09 06 นะคะ 18 19 16 นะคะ 28 27 26 นะคะ เอาไปพินิจพิจารณากันดูเม็ดเดียวนะคะ 12 นะคะ 12 นะคะ กัน 01 02 87 76 แล้วก็ 68 69 นะคะ ก็กลับหัวเอานะคะ กลับหัวเอาเด้อ 027 1869 นะคะ 027 1869 012 018 072 078 612 618 672 678 นะคะ หลักร้อยแอดให้ 3 4 5 นะคะ นอยกิจให้ไปที่ 56 นอยพิเศษให้ไปที่ 67 นอยปกติให้ไปที่ 69 นอย VIP นะคะ ให้ไปที่ 12 นอยกาชาดให้ไปที่ 03 นอยสามัคคีให้ไปที่ 90 นอยพัฒนานะคะ ให้ไปที่ 89 นะคะ ทุกคน เอาเดี๋ยวแอดลงแนวทางฉ่ำๆให้เลยนะคะ เตรียมแคปเตรียมรับข้อมูลเตรียมรับแนวทางนะคะ โอ้สีทะเลถลายเนี่ยกับบ่ได้เด้อเฮ้ย <laughs> ทะเลถลายบ่ได้เลยจ้ะ โอ้แนวทางรอลงดูบูรัฐบาลไทยก็ยังไม่ได้ทำเลย บนนะคะ ทุกคน ฟันล่างเรียบร้อยเลยเหลือบนได้บัดโอ้หลายอันค่ะคือ <laughs> หลายอันค่ะ เอาเฮ็ดกันเอาโหลดจ้ะทุกคน ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ช่วงนี้แอดอยู่ในช่วงขี้คร้าน เดี๋ยวขยันนะคะ เดี๋ยวขยันทุกคน เดี๋ยวก็ขยันแล้วนะคะ อ๋อแคปเอาค่ะทุกคนนะคะ นี่เนาะแคปแล้วเนาะนอยกิจให้ไปที่ 56 นอยพิเศษให้ไปที่ 67 นอยปกติยังอยู่ที่ 69 นะคะ VIP 12 กาชาดนะคะ 03 นะคะ สามัคคีนะคะ 90 นะคะ พัฒนานะคะ 89 เอามาดูกันเลยนะคะ แนวทางสูตรของหลานนะคะฮานอยของเราเนาะ369 นะคะ วันนี้ค่ะ 9 นะคะ เข้าปกติสามัคคีนะคะ พัฒนาทุกคนนะคะ นางเจาะเข้านะคะหวยนางเจาะเข้าเนี่ยนอยกิจนะคะ 69 นะคะนอยปกติ 69 ตัวนี้เลยนะคะ 53 35 นะคะ เข้าไปที่พิเศษนะคะ 38 นะคะ เข้า VIP นะคะ เจาะเข้านะคะ 4 นอย 5 นอยนะคะ 86 นะคะ สามัคคีนะคะ 6 นอยนะคะ แตก 3 ตัวนะคะ 359 แล้วก็ 39 นะคะ39 นี่แตกพัฒนานะคะ ทุกคน 39 แตกพัฒนาโอ้ยนอยพัฒนาคือเอาไปกินดีเถอะเนาะโอ้ยนอยพัฒนาแตกดีนะคะ นี่แตก 3 ตัวเลยนะคะ นี่ 359 นะคะ จึ้งมากๆเลยเอาขอให้ปังแบบนี้ทุกวันนะคะ แอดรู้สึกว่าฮานอยสูตรร้านก็จะปังทุกวันนะคะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้โปรโมทนะคะแอดบ่ว่างไม่ค่อยได้โปรโมทนะคะ ไม่ค่อยได้อันนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ มัวแต่ไปนู่นละค่ะ ถ้ากรีดก็กรีดอยู่ในนู้นแหละนะคะ กินเงียบๆบ่ค่ะทุกคน FC บอกว่ากินเงียบๆนะคะ อ้าว ดีใจด้วยนี่แหละค่ะ เงียบๆ แต่ว่ากินเรียบทุกรอบเนาะ อ้าว ดีใจนำค่ะ กระโตกกระตากหลายบ่ได้ค่ะ เอา เจ้ามือสิฮู้บ่จ้ะ นั่นแหละจ้ะ ลองดูนะคะ มาดูนะคะ 6 นะคะ ทุกคนนะคะ ฮานอยสูตรหลานนะคะ งวดประจำวันที่ 10 นะคะ เอา อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันเด้อ เดี๋ยวไปจุดเลขธูปให้แต่เช้าเลยนะคะ ทุกคนนะคะ 6 เม็ดเดียวนะคะ 036 นะคะ 36 06 03 69 นะคะ 36 03 606 นะคะ 606 เอ้ย 206 นะคะ 503 693 นะคะ ตัววินนะคะ 369 0258 นะคะ 369 0258 62926 นะคะ 65 653 39 395 นะคะ 32 328 นะคะ ทุกคนเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามเด้อนะคะ ทุกคนเนาะ เอานี่เนาะ 35 352 02 023 นะคะ 09 092 นะคะ 05 058 ค่ะ เอาแคปเอาเลยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรหลานนะคะ ฟันที่ 6 เม็ดเดียวนะคะ ช่วงนี้นางฟันแม่นเด้ฮานอยนะคะ ฮานอยลาวพัฒนาช่วงนี้นาง โอ้ นางแม่นอยู่เด้ค่ะ ทุกคนนะคะ ลองดูเด้อ FC หลานนะคะ หลายๆท่านนะคะ ก็รอสูตรนางนะคะ นางเพิ่งให้บนมานะคะ ให้บนมานะ แอดก็เพิ่งทำเสร็จนะคะ ทำเสร็จแล้วก็เดี๋ยวอัดคลิปรวมให้อีกรอบนะคะ คลิปรวมให้อีกรอบบนนะคะ อันนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ ทีนี้เสร็จหมดแล้วนะคะ หลายๆแนวทางเลยนะคะ ทุกคน โอ้ย กว่าสิได้ลงเนาะ โอ้ย หลายแนวทางค่ะจ้ะ <laughs> เอาลองเบิ่งจ้ะ ชอบแนวทางไหนก็จัด ค่อยจัดค่อยตามนะคะ ทุกคนชอบแนวทางไหนค่อยจัดค่อยตาม ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ แนวทางฮานอยนางมาแล้วนะคะ แนวทางบนนะคะ เด่นบนนะคะ แอดให้นางทำให้มาแล้วนะคะ เอาไปผุดละ เอาไปให้ความรับผิดชอบนางหมดเนาะ นางก็หัวหมุนเลยจ้ะ เพราะว่านางเรียนด้วยนะคะ เรียนด้วยก็ไม่ได้มีเวลามาทำให้ตลอดนะคะ ทุกคนนะคะ ก็ต้องรอนะคะ รอในเด้อ เพราะว่านางก็เรียนค่ะ นางก็ทำให้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวแนวทางมาตอนไหนนะคะ แอดก็รีบลงให้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า